S <S หาเวลาให้ไม่ได้นะ <S 2> <S 2> ใช่แต่อาจารยิง่งศักก็นั่งอยู่กับบ้านทำคำขนมขายไปออกทีวีชีวิตก็มีแค่นี้เอาอะไรกับคนชราตั oh oh oh, ้งเจ็ดสิบ้าเจ็ดสิบหกโก็ดีแล้ลอยู่บ้านใช่อยู่บ้านอย่างเดียวพออย่าติดเตียงนะไม่ค่ะอาจารยิ่งศักจะดูแลรักษาสุขภาพเพราะมีความรู้สึกว่าเมื่อเลยเวลาอายุหกสิบ คนควรได้พกักบางคนก็ไม่ได้พกักเออฉันจะปรึกษาหน่อยสิอาจารเบีย hmm. ฉันคือจะอยู่ฉันก็มีเพื่อนน่ะเขาก็ยกโทรศัพท์มาเขาบอกเนี่ยจะไปสังสรรค์เลี้ยงรุ่นกันเออยิ่งไปกับพวกเขากันหน่อยสิทำไมยิ่งไม่ไปเลยชอบเออฉันติดงานอะไรกันยังต้องทำงานจะงกไปถึงไหนอายุขนาดนี้ยังต้องงกไปรู้จักพักเหรอ บางคนก็บอกว่าเอออยากให้เพื่อนเพื่อนต้องไปเยี่ยมอีตอนที่สายน้าเกลือกับสายออกซิเจนเหรอ <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเราเราเสียใจนะตรงที่เราไม่สามารถไปสนุกกับเพื่อนได้แต่เราก็บอกไปว่าหน้าที่แล้วก็วิถีชีวิตของคนแต่ละคนอะ่ะมันไม่เหมือนกันจริงๆอ <c oughs> การที่ฉันไม่ได้ไปสังสรรค์ไม่ได้ไปพบไม่ใช่ฉันไม่คิดถึงเพื่อนฉันคิดถึงแล้วฉันเองฉันก็พยายามที่จะไล่คุยกับคนโน้นคนนี้บ้างตามอัตภาพ แต่ฉันหายไปสองวันสาวันน่ะฉันทำไม่ได้เพราะรายการทีวีฉันทำสดฉันไปความรับผิดชอบของช่องจำนวนเงินเข้ามหาศาลฉันก็มีความสุกว่าฉันและอีกอย่างหนึ่งอาจจะเบียฉันก็ไม่กล้าบอกใครเขานะฉันไปไหนกับใครลำบากมากเพราะหนึ่งฉันนอนกลนสองฉันนอนแก้ผ้าน้ำลายยืดอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่อยากเพื่อนผูงไปเห็นความทุเล็ทุเล็ของฉันขจขอโทษนะคะแล้วฉันก็นอนรวมกับคนอื่นไม่ได้ ฉันจะไปเข้าซ่วมไปขี่ไปเยี่ยวกับซ้วมที่ผิดฉันก,ออก็ขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกฉันเป็นคนเรื่องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจเบียร์ฉันรู้ตัวนะว่าฉันเป็นคนไม่เหมือนคนอื่นอะฉันก็เลยมีความรู้สึกฉันไม่กล้าไปไปแสดงสิ่งเหล่านี้ให้เพื่อนเห็นว่าอีนี่เรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจเบียร์ฉันผิดไหมเพื่อนผัวไม่รับเลยเพื่อ<ค>นจะด่าเพื่อ<ค>นผัวไม่รับเลย เพื่อนไม่รักเลยเขาหาว่าฉันงกเขาหาว่าฉันเนี่ยไม่สังคมอย่างนี้อย่างนั้นอ๋อเดี๋ยวนี้ดังแล้วมึงเรียกไม่มาหรอกอย่างนั้นแล้วฉันมีความสุขกัะฉันเสียใจอ่ะฉาจเบียร์นี่เสียใจจริงหรือตอแลหวเนี่ยเวยอาจารย์เบียฉันเสียใจจริงๆนะทําไมอาจารย์นีกถึงเสียใจท่านเสียใจตรงที่ฉันมีความสุขหนึ่งฉันทําให้เพื่อนฉันผิดหวังในการที่เขาอยากเจอฉันแล้วจะไม่ไปข้อที่สองฉัน และฉันคิดว่าเพื่อนบางคนเขาไม่เข้าใจว่าเออทําไมฉันยังต้องทํางานเขาก็ทุกคนเขาก็บอกว่าฉันรวยมากคําว่ารวยจนมันวัดตรงไหนแต่ฉันน่าเป็นคนมีหน้าที่มีความรับผิดชอบฉันคิดว่าฉันยังมีภาระเพราะถ้าเกิดฉันหยุดทํางานวันนี้ฉันก็ไม่ได้อดจริงแต่คนที่ยังไม่ประสบความสําเร็จบริวารวันเคลือของฉันยังมีถ้าฉันยังพอทําได้ฉันอยากช่วยเขาก่อน เพราะเขาช่วยฉันมาเยอะเขาลาบากกับงานของฉันโควิดมาเขาก็ไม่ทิ้งฉันเลยเขาก็นั่งอยู่กับฉันเงินเดือนไม่ขึ้นนะสองปีสามปีเขาก็สู้ไม่มีโบนัสเลยเขาก็สู้อะไรอย่างเงี้ยคือฉันมีความรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่กับฉันนะตอยเขาเป็นพนักงานนะฉันก็คิดว่าเขาคือผู้มีพระคุณของฉันคือถ้าไม่มีเขาเหล่านั้นฉันก็ฉันก็ไม่สามารถพาตัวเองผ่านมาจนถึงวันนี้ได้วิกฤตมันใหญ่โตนะอาจจรย์เบีย แต่ละคนเขาก็มีลูกมีเมียมีภาระเขาก็ทิ้งฉันก็ได้เพอเขาไม่ทิ้งฉันแล้ววันนี้ฉันจะไปทิ้งเขาได้ไงฉันก็จะทําแต่ฉันก็บอกว่าฉันจะทําอีกปีสองปีนะถ้าฉันสุขภาพเริ่มไม่ค่อยจะดีฉันก็รู้นะฉันแก่ที่สุดแล้วในจอทีวีอ่ะเขาคงมินางเขาก็คงจะเลิกจ้างเพราะฉันแก่ชลามากหูตามองสคริปก็ไม่เห็นไฟเขียวไฟแดงกูก็บอกสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีจริงแม้อจะเบีย มีอะไรแนะนําฉันหน่อยไหมเรื่องนี้สแสดงว่าจะยิ่งสักคาดหวังให้ทุกคนต้องต้องต้องไม่เสียใจใช่ไหมเม่อมอยู่กับกให้เขาเสียใจถ้าเขาจะเสียใจกับอ๋อพนักงานของฉันละคนทุกคนฉันคาดไม่ใช่ฉันคาดหวังฉันอยากทําให้เขาเห็นว่าฉัน่ะตอบแทนเขาในสิ่งที่ <ๆ S 2> เข<ค>าใ,ให้ฉันไม่ถึงเพื่อนไม่ถึงเพื่อนแสดงว่าจะยิ่งสักคาดหวังอ่าคาดหวังว่ากลัวเพื่อนจะเสียใจเมื่อเราไม่ไปกับเขา เขาเสียใจเขาไม่ก็จะพูดแบบนี้เหรอนาเห็นไหมแสดงว่าจะคาดแต่จะยิ่งสักคาดหวังไงคาดหวังว่าเราต้องไม่เสียใจเมื่อเราตอบปฏิเสธเห็นไหมเราเริ่มคาดหวังแล้วแต่ความเป็นจริงเราจะคาดหวังกับใครได้อ่ะสุดท้ายแล้วทุกๆคนมันต้องมีเสียใจเขารักอาจารย์ยิ่งสักมากเขาก็ยิง่งเสียใจมากแต่การเสียใจนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเราไหมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอาจารย์พูดว่าเขารักเรามารออรั้ยร้องไห้อะเนียตอนแหลแล้ว เพราะว่าเพื่อนอยากเจอเราเพื่อนเขาก็บอกว่าอี่งามานะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างงี้เด่นเข้าใจนะครับเวลาเดยวไปไหนอะคนเขาก็แบบเขาก็สนุกกับเราอ่ะเห็นไหมมันต่างคนต่างคาดหวังอาจะยิ่งสักก็คาดหวังว่าเขาจะไม่เสียใจเขาว่าคาดหวังว่าจะยิ่งสักต้องไปใครคาดหวังคนนั้นย่อมทุกข์ใจเอองั้นก็ไม่คาดหวังแล้วกันไม่ต้องมาเชิญกูนะกูไม่ว่างไป เออหรืออะไรก็ได้ก็แบบเราก็เชิญได้ก็แบบว่าเออแต่เราไม่สะดวกเรามีกิจการงานต้องทำหลายอย่างก็อธิบายเขาก็ใจเขาจะเสียใจเป็นเรื่องของเขาแล้วเพราะว่าเราทําหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วเรามีภาระไงอาจารย์ยิ่งศักชปยะละ่ะในเมื่อเรามีภาระต้องรับผิดชอบมีคนที่ต้องดูแล แต่ออย่างหนึ่งนะอาจารย์เบียร์ฉันก็เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่แบบฉันสะเทือนใจง่ายดูเห็นฉันเหมือนฉันสตรองนะเหมือนฉันเป็นคนเก่งกาดกระปุ๊บกระตาดอะไรอย่างเงี้ยนะวางใจได้วางวาปล่อยวางได้แนละแต่จริงๆอะเวลาฉันไปเจอเพื่นอนเนี่ยฉันก็จะถามอ้าวเฮ้ยไอ้นั่นหายไปไหนวะคราวที่แล้วมาปีที่แล้วกูยังเจอมึงเลยแล้วก็อ๋อ,อตุยไปละฮะอืมอย่างเงี้ยหนึ่งละอันที่อสอง พอนั่งกินข้าวเออทาไมมึงซีดลงผอมลงละ่ะอ๋อกูไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายมึงเป็นไรอ่ะอ่ะพอจะกินข้าวนะเขาก็หยิบกรรไกรมาตัดอาหารนะชันบอกอา้าวทาไมมึงต้องตัดแต่เขาก็ใช้ช้อนส้อมก็บอกเขาระบบการย่อยไม่ดีแลวเสร็จแล้วเขาก็เปิดเปิดเสื้อดูเขาก็เอาถุงขัดถ่ายมาไว้ตรงท้องก็บอกเขาเจาะมาป oh. ีะอะไรอย่างเงี้ยคือฉันมีความรู้สึกว่าฉันฉันสะเทือนใจอะ่ะเพอฉัน ฉันไม่อยากเห็นเพื่อนฉันเป็นแบบนี้แม้แต่หนึ่งคนฉันสดนวดมนต์ไหว้พระให้กับคนทุกคนที่อยู่กับฉันแล้วฉันก็แบบอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปทํางานแค้คลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะอ,อะไรอย่างเงี้ยไม่มีศัตรูไม่มีเรื่องราวทะเลาะเบาแวงไม่ทําอะไรให้ใครกินไม่ได้นอนไม่หลับคอใทุกคนเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอะไรเงี้ยคือฉันอยากจะอวยพรทุกคนเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนฉันจะอวยพรขอพรให้ตัวเองเลยดิฉันไม่ขอเลย ฉันขอให้ครอบครัวขอให้พนักงานขอให้คนทูคนใช่ไหมว่าบางทีเวลาฉันนั่งอยู่นะฉันเดินเข้าไปที่โทรทัศน์ช่องเจ็ดอ่ะฉันบอกเลยนะขอให้งานที่ช่องเจ็ดเป็นที่ประจักษ์ขอให้งานของเราที่ทําวันนี้เป็นที่ช่วยเหลือกับผู้คนได้ขอให้ครับขอให้การกระทําของเราทุกอย่างเป็นประโยชน์เดี๋ยวนี้ฉันจะอธิษฐานฉันจะไหว้พระฉันจะขอพรอะไรก็ตามฉันจะขอให้คนอื่นหมดเลยคือพอไปถึงเวลาเราเห็นเพื่อนเราแบบนี้แล้วเราแบบกลับมานะอาะเบียฉัน ฉันสะเทือนใจอ่ะอืมนั่นแหละมันก็มันเป็นไปตามกรรมสัตว์โลกยออเป็นไปตามกรรมเราแก้อะไรไม่ได้ไ<ห>ไอแล้วอีกอย่างหนึ่งนะบางทีนะ งานแต่งฉันก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะฉันมีความสุขโอ้ยเขามีความสุขกูก็แก่ขนาดนี้แล้วกว่าจะแต่งตัวขับรถกลางคืนตาเตอก็ไม่ค่อยดีจะรบก,กวนในคนอื่นเขาไปส่งไปรับก็เป็นภารักคนอื่นก็ไม่ค่อยไปเอาเงินใส่ให้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแกล้งทําลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันแก่แล้วอ,อย่างเงี้ยอันนี้นี่คือความคิดนะแต่ถ้าฉันจะไปฉันจะไปงานศพอาจจรย์เบียเพราะฉันมีความรู้สึกว่าถ้ารู้จักพ่อรู้จักแม่แล้วพ่อแม่เขาตายฉันจะไปเป็นกําลังใจให้ลูกๆเขา อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วพอไปงานศพฉันก็ถูกค้อนแค้อีกเมื่อยมึงแก่ขนาดน,นี่ล้วมานั่งอยู่นอกศาลาฉันก็บอกอยู่นอกศาลาดีเพราะ<ม>อากาศมันดีเข้าไปนั่งในห้องแอร์ฉันก็ไม่ค่อยชอบ<ม>อข้อต่อไปฉันต้องถอดรองเท้าแล้วฉันเป็นคนชอบใส่รองเท้าหุ้มข้อฉันก้ม,กม,มเงยเลยเดี๋ก็หัวทิ่มอยู่หน้าศาลาตายห่าอยู่งน,นั้นมันก็ไม่อยากถอดรองเท้าฉันก็นั่งข้างนอก<ม>อ่าเพราะตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็นั่งข้างหลัง พอเราเป็นผู้ใหญ่เขาก็เชิญไปนั่งข้างหน้าพอนั่งข้างหน้าฉันก็มองลงโฉบอ่าวข่าวต่อไปกูต้องขึ้นไปอยู่บนนั้นฉันก็ไม่อยากไปนั่งข้างหน้าอออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์ฉันอาจจะดูเป็นคนเยอะแยะตะแปะไปหมดนะฉันก็เลยลำบากใจต่อการไปไหนมาไหนอะ่ะอาจารย์เบียร์ว่าฉันฉันควรบาบัเดเยียวยามันสุขภาพจิตชน,นะไม่ต้องบําบัดจะไม่ต้องไปแค่นั้นเอง ไม่ง่ายยางไงก็ไม่ต้องไปก็ดีแล้วเราว่าเราไม่เบื่อคนอื่นที่นั่งชมอยู่เขาก็บอกว่าฉันเยอะจริงเนี่ยเขาพินกันใหญ่เลยก็เยอะจริงๆแต่เราเยอะเพื่อความสบายใจของเราเพื่อความสุขของเราไงเราจะไปทําเพื่อความสุข <S <S ความสบายใจคนอื่นไม่ได้ยังไม่ได้เยอะสักหน่อยหนึ่งมันก็พอดีสมสมเนื้อสมน้ำกับความสวยความงามของคนแบบฉันใช่ไงมันพอดีสำหรับตัวคนเองไงแต่ว่ามันมันเยอะเกินไปสำหรับคนอื่นไง ก็มันดูคนแบบเนี้เหมาะกับอยู่คนเดียวไม่มีไม่ควรมีใครมาแวดล้อมรอบข้างควรจะแบบนอนแล้วตายคนเดียวจากโรกนี้ไปเลยเ <laughs> นี่ยอาจารย์แช่งฉันหรอบจะอยู่คนเดียวมาแช่งฉันใหฉันนอนหลับแล้วตายไปเลยคนเดียวไม่ได้แช่งก็ให้ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง <c oughs> <c oughs> แต่จะยิ่งสักความเป็นจริงผมไม่ได้เยอะหรอกม้าอันนี้ผมพูดแบบรีแอคหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ฉันเป็นคนแบบนี้จริงๆฉันไม่ค่อยชอบไปไหนฉันบอกอาจจเบียามตรงนะฉันขี่เยี่ยวผิดที่ไม่ได้อันนี้อันที่ฉันแบบแย่มากฉันจะไปต่างประเทศเธอหนฉันองโทรเช็คเครื่องบินนั้นโรงแรมนั้นเป็นยังไงมีสายชําระไหมถ้าไม่มีเนี่ยนะฉันอ้วนมากขาเขอฉันนั่งไม่ได้ส้มซึมหรือเปล่ากูไม่ไปนะส้มสึมกูนั่งขี้ไม่ออกนะหัวเข่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอาชเบียฉันเป็นคนต้องเช็คกัน ก็ไม่แปลกสามารถเช็คได้มันคือความเคยชินในการใช้ชีวิตของเราไม่ได้ผิดอะไรเลยจะยิ่งสักไปตรงนั้นได้ไมาไม่ใช่การเรื่องเยอะแต่มาเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อตัวเราเองทําได้ไม่ใช่ไม่ได้และในที่งสักอายุไม่ใช่น้อยแล้ไงาอายุเยอะแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อตัวเองแล้วทำไมอาจารย์ว่าฉันอายุเยอะล่ะไม่ได้ว่าเขาพูดตามความเป็นจริงว่าเราแก่แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วไปลบ แล้วไปล้มหัวฟาดพื้นลงชัดพงชักโคมหรือโคงคอหานหัวอุดบุตรเข้าไปจะทายังไงล่ะทีเนี้ยไม่ได้ปไปตาย<ท>อุจจาร<ห>ะจะยิ่งสักอะไรยิ่งสสยคือผู้เองบอกว่าอะไรบางข้ตอนที่อะไรนะแผ่นดินไหวจะต้องรีบเอาเสื้อผ้ามาใส่ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจอความอุจจารของตัวเองไม่อยากให้ใครศพสภาพศพมาตายแบบแก้ผ้าแก้ผ่อนเราก็ต้องอเตรียมตัวเองถูกต้องแล้วออแต่ฉันก็มีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะฉันก็ไม่อยากบอกใครว่า เออทำไมไม่ไปงานเพื่อนเออฉันไม่อยากเห็นฉันไม่สบายใจอ่ะทำไมมึงไปงานศพมึงไม่ค่อยอยากไปนั่งข้างหน้าฉันก็ไม่ค่อยอยากไปบอกเขาว่าเนี่ยหนึ่งนะสองนะรองเท้ากูนะอะไรเงี้ยคือฉันก็ไม่อยากบอกเพื่นแต่แค่ฉันไม่ขึ้นไปทุกคนก็มองว่าฉันดูประหลาดไงอาจารย์เบียอาจารย์เวลาไปงานศพอาจารย์ก็ไม่ขึ้นนะยกไว้เขาเชิญไปบรรยายถ้าบรรยายเนี่ยต้องขึ้นไงเพราะเราต้องพูดแต่ถ้าเวลาอาจารย์สตนต์แต่สมัยไหนนะล่าสแต่ตยังไม่ฝึกปฏิบัติได้ซ้ำอาจารย์ไม่เคยขึ้นศาลาเพราะคนมันเยอะเราไม่ชอบคนเยอะ เ,เออม่ช่ช<อ>บพูวดวกลาใช่ฉันก็ไม่ชอบขึ้นไปแล้วก็นั่งแบบนะและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์นะตอนนี้อาจารย์มีอะไรเหรอคะไม่รู้เหมือนกันเขาเลี้ยวอะไรกันไม่รู้อาจารย์ขับรถฝ่าไฟแดงหรือตำรวจไล่จับเหรอ <laughs> ไม่ใช่อยู่บนถนนใหญ่เอาฉันไม่รู้แหมฉันรู้ว่าฝ่าไฟแดงตำรวจไล่แอบบูเลนตามมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยวันนี้เจอด่านนะตำรวจนี่ เรียกเรียกเรียกก่อนพอเวลาเปิดพบเห็นบอกว่าไปส่งอาจารย์ก็เห็นว่าอาจารย์ไหนก็หันมาดูเห็นอาจารย์เ็าบอกว่าเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยอย่า,อย,า,อ,ยาอย่านะอย่านมัสการาอาจารย์จริงเหรอไปทุกด่านอาจารย์ลออทุกดา่านตำรวจรู้จักอาจารย์ทุกด่านเลยดีมากเลยเป็นเอฟซีทุกดานเลยใช่ของฉันนะไม่ต้องเปิดประตูไปเลยคนขับรถฉันก็อบอกว่ามาส่งอาจารย์อาจารย์ไหนอาจารยิ่งศักด์เออไปเลยเดี๋ยวเขาด่ากูรีบออกไปเลยเออดี ของอาจารย์นี่เขาขออาจารย์เปิดรถทุกครั้งก็บอกเขาอยากเจออาจารย์ขอถ่ายรูปบ้างขอสวัสดีขอนมัสการแล้เขาก็<ะ>วอร์หาการน,นะแวะนมัสการอาจารย์แป๊บหนึ่งก็วอหากันพ <c> อ <oughs> อาายิ่งสักแลนมัสการ อาจจะยิ่งสักว่านะบางทีการที่เขานับถืออาจารย์นะอาจาจะดูเหมือนถ้าไม่เข้าใจก็จะเหมือนว่าเรียนบง่งเรียนแบบอาจารย์ไม่ใช่พระทําไมมาทาแบบนี้แต่ในความรู้สึกเราว่าทุกคนเขาบันเทิงแล้วเขาสบายใจมากกว่ากับการทําแบบนี้นะไม่ควรถือสาเนาะอาจารย์เบียร์ว่ามาใช่จริงๆไม่ควรถือสาบางคน,ม,นมันเรียกผิดเรียกถูกเป็นเรื่องปกติเขาไม่ได้ตั้งใจอย่างบางคนเนี่ยแบบลูกศิษย์อาจารย์อย่างเงี้ยรวยมากเลยนะแต่ก็เรียกอาจารย์แบบว่าเอาไปถวายท่านหน่อยอะไรเงี้ย คือต่ออยู่บางที่อยู่ต่อหน้าพระอย่างเงี้ยเอาไปถวายถ้าเอาไปไปไปักเฑนท่านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ของอาจารย์นิสสักอาจารย์นิสักก็เรียกอาจารย์เบียร์นมัสการจุกขาอะไรอย่างเงี้ยชันก็เ,เล่นไปทั่วใช่อันนี้เราอันนี้เราเข้าใจได้มันเป็นการเล่นกันทุกคนก็จะรับรู้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่บางคนมันพูดจริงๆอาจารย์ก็ต้องบอกว่าอย่าพ่ดพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าบางคนมันมีพูดจริงๆมันหลุดมันลืมมันคิดว่าเราเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยมันชินไงค่ะแล้วนี่อาจารย์กำลังเดินทาง กับกรุงเทพจะมาเพชรบุรีมาบรรยายพรุ่งนี้ไปใต้พรุ่งนี้ไปเนี่นนะพัทลุงอิตตังพรุ่งนี้ไปตรังพรุ่งนี้บินไปไปเพชรบุรีไปทําอะไรคะมาบรรยายจะบรรยายบรรยายเสร็จแล้วกลังับวุ่นวายเสือกถามไปทั่วยุ่งเรื่องชาวบ้านฉ่นั่นเราจะบอกคุณวราอาจารย์นึกว่าอาจารย์ไปกินขนมขนมมะแกงเมืองแพสโอ้ยไปมานะบากบั่นพยายามมาขนาดนั้นแต่ในความเป็นจริงนะคะไปทํางานอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วเมืองเพชรก็ขนมหวานอร่อยไม่เคยคิดเหรอจะหิ้วเห่อมาฝากคนนู้นคนนี้ไม่ฝากอะถ้าฝากกับโบก็บล่มจมพอดีชิบหายพอดีชีวิตเนี่ยถ้าฝากกับโบชิททุกคนต้องรู้จักวิธีการง่ายๆคือส่งน้าพริกไปจากแดกชีวิตแดกแต่น้าพริกพอแล้วไม่ต้องไปแดกอย่างอ,างอื่นของอ้วนของหวานแม่ตอนน้ำพริกตึงก <พอ S 2> ็งยังดีไม่ต้องอาจจะกินจะ,ะอะไรเยอะแยะตัวตูดจะเป็นกระลำบังอยู่แล้ว พาอาจารย์อาจารย์ไปว่าแพรลี่ว่าคนนู้นคนนี้ก็ทำไมคะได้ว่าแพรลี่วันนั้นเห็นคลิปอาจารย์ยิ่งสักอยู่นะรถชางข้างอ่ะที่มันติดอ่ะที่ช่องเกดแต่รถช่างข้างมันติดจะมาเข้าไม่ได้แล้วเปิดประตูขึ้นรถตัวเองไม่ได้เห็นคลิปอยู่นะแล้วข้าราจการยิ่งสักเห็นหลังนี่ตูดหรือโพนเนี่ยถามี่จริงจธอขึ้นรถตัวเองไม่ได้เนี่ยเราจะเอาทองหยดทองหยอดอีก อาจารย์ยิ่งศักิ์ก็ไม่ได้เกิดมานะก็อยากตัวใหญ่โอตูวเป็นโอง่งนะ้ำมังกรแบบนั้นฉันก็อยากจะเพรียวหล่อสูงยาวชรลูดแบบอาจารย์เบียแต่ฉันเกิดมาฉันมีมีรูปเขาเรียกอะไรนะมีมีทรัพส,สมบัติไม่ใช่รั์สมบัติมนุษย์สมบัติติดตัวูสมบัติเออรูปสมบัติเป็นแค่นี้ปู่ย่าตาใหญ่ให้มาเด่นก็ต้องหลับปะค่ะ เด้นก็อยากขุนดีซิกแพคมีม้าโซ่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำไม่ได้แต้อย่างนี้นตอนที่คระอาจารย์ยิ่งศักดิ์เดี๋ยวอาจะจะไปช่วยคุณแพรลี่ขายทุเรียนนะวันที่สิบเจ็ดไปได้วยกันหรือเปล่าเออ,เออฉันฉันไม่ได้ไดฉันไม่ได้มามาคุยข่มนะยะเออฉันเพิ่งได้ทุเรียนมาสองลูกเบลเลอร์เลยคุณแพรลี่เขาส่งมาให้โอ้โเดี๋ยวอาจารย์ได้เป็นเข่งเฉพาะจะไปเจอเขาที่บ้านเลย ฉันไม่เข้าใจนะทำไมเวลาพูดอะไรจะต้องเกยทับกันไปเกยทับกันมาเออไม่ได้เออัไม่ได้ก็เกยก่อนไม่ฉันจะรอให้ทุเรียนมันสุกตอนนี้มีกลิ่นจางๆแล้วประเดี๋ยวฉันจะแกะออกมาทําเนื้อเค้กทุเรียนโอ้น่ากินจียวเค้กทุเียเพราะว่าเพราะว่าเค้กเหรอไม่ฉันมีเค้กทุเรียนเลยเนื้อละเอียดยิบเลยใส่ทุเรียนใส่อะไรย่เพราะว่าปกติขายดีคนจีนซื้อไปกินเมืองจีนเยอะมากกับจามเบียแต่ตอนนี้อานเจมิสันจะบอกว่า ฉันจะลองใช้ทุเรียนของแพรวี่ที่เขาส่งมาให้เพราะฉันต้องไปซื้อประจำนะแล้วก็ไปไปซื้อที่ห้องเย็นน่ะที่ตลาดไทยอะ่ะทุเรียนก็ราคาแพงพอสมควรนะแล้วบางทีบางช่วงเมันแบบปลายฤดูต้นฤดูหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะราคาโดดมากแล้วฉันขนมจะขึ้นราคาไม่ได้จะเบียร์เข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดทุเรียนของแพรวีใช้ได้แล้วก็มีเยอะอย่างเงี้ยเออ ตูแตกหน่อยหนึ่งเปลือกกระเทาะหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือสเปคก็าอาจจะแบบพูน่รี่ไปหน่อยอะไรเงี้ยทรงไม่สวยก็าอาจจะคัดมาขายชันราคาถูกหน่อยฉันจะได้ทําเค้กได้มีกาไรเนี่ยเพราะขนมของฉันราคามันไม่ได้ขึ้นไข่ก็ขึ้นนมก็ขึ้นน้ำนมบากตอนนี้อาจจะบีพเศรษฐกิจเป็นไรก็ไม่รู้ใช่เหมือนเาจารยเหมือนอาจารย์เหมือนกันขออาจารย์นี่น้ำพริกก็แบบ ทุกอย่างก็คือขึ้นหมดแล้วจะไม่เคยขึ้นเลยค่าจีพงจีพีอะไรขยับหมดแล้วเราขายมาราคานี้ตั้งแต่แรกไม่เคยขยับเลยก็อยู่ยากเอนกนเพราอขยับห้าบาทเราก็ไม่สบายใจแล้วขยับหน่อยเขาก็ไม่ซื้อกันน่ะเราก็ไม่ได้ขอมันผลิตมาเราก็อยากจะขายให้คนกินใหม่ๆเราก็ไม่อยากเอามาเก็บมาดองไว้ใช่ใช่นี่แหละการโอโลหัวก็ไปเดี๋ยวฉันเอาขนมเค้กไปให้แพรรี่เขาชิมแล้วถ้าแพรรี่เขาบอกอร่อยฉันก็ อาจจะขายดีขึ้นเอามาให้อาจารย์ด้วยนะอ๋อได้เดี๋ยวฉันส่งเค้กทุเรียนไปให้อาจารย์เบียนะเป็นทุเรียนเป็นทุเรียนที่ได้จากสวนแพรี่เดี๋ยวไปรีวิวให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อาจารย์ก็ส่งอาจารย์ก็ส่งน้ำพริกมันก็ได้เดี๋ยวฉันเอาน้ำพริกมาใส่ในขนมเค้กเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปช่วยเดี๋ยววันไหนลองหาวันเวลาตรงกันนะเดี๋ยวจะไปช่วยขายเค้ก อุ้ยแล้วฉันไปทาฉันไปทําไปนั่นได้ไหมไปทาข้าวเหนียวมูน้ากะทิทุเรียนที่บ้านแพรนีได้วันที่สิบเจ็ดไปด้วยกันไหมล่ะสิบเจ็ดวันอะไรจัจาร์อังคารพุธเออสิบเจ็ดวันอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่านัดกับคุณแพรลีไว้แล้ววันที่สิบเจ็ดอาจารย์เตรียมจองเครื่องเจก็จะจองอะไรนะสิบเจ็ดวันเสาร์สิบเจ็ดวันเสาร์สิบเจ็ดนี้หรอจองโรงแรมไปหมดแล้วอุ้ยอาจารย์เบียร์เธอจะชวนฉันไปนอนโรงแรมเดียวกับเธอเหรอไม่ได้ ยังไม่ได้ชวนเลยจ้าอ,อ,อาจารย์บอกอาจารย์จองโรงแรมตกใจไม่เอาสินี่คนที่ส่ตกใจได้อยู่นี่จ้าเพราะยังไม่ได้ชวนเลยจ้า <laughs> โอ้ไม่ไปเฉยไม่เอาใชตกใจอะ่ะ <laughs> ไม่เอาสิตกใจาู <laughs> ทรงใช่ไปพักพโรงแรมเดียวกันหรอคน <laughs> อโรงแรมดีกว่าดูทรงแล้วน่าจะไม่ไม่ควรมาอยู่โรงแรมเดียวกัน <laughs> อุ้ยตาอาจารย์เป็นคนสนุกแต่คนตลกนะคะสิบเจ็ดสิบเจ็ดถ้าเจอกันได้ดีมากมันจะสนุกมากเลยนะมไปแล้วอาจารย์น<ข>ีสสัก็ไปทำข้าวเหนียวทุเรียนดีเลยไปทำแล้วเอาพุดเค้กไปวางด้วยก็ได้นะเออนะวันนั้นก็อาจารย์สิสสัก็เปิดตะกร้าตัวเองฉันไม่แน่ใจว่าสิบเจ็ดฉันติดอะไรไหมแล้ว<ช>บ้านแพรดี้เขาอยู่ยจังหวัดอะไรอะ่ะมีเครื่องบินหรอป่บ้านแพรคุณแพรดี้ จันทบุรีนะคุณแพรี่ใช่เป็นพัทจันทบุรีมีเครื่องบินด้วยเหรอไม่สนามบินนะอาจจะก็ไม่รู้เหมือนกันจันทบุรีมีสนามบินไหมไม่มมีเลยระยองน้าขับรถสามชั่วโมงกว่าแน่ใช่โอ้แต่จะนอนตอนน้าจะต้องตั้งแต่ตีห้าสิไม่ไม่ไลฟ์สดทุ่มหนึ่งห้ไลฟ์สดทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งวันที่สิบเจ็ดแสดงว่าฉันก็ต้องนอนแล้วกลับสิบแปด ใช่ใช่ถูกต้องอาจารย์ก็นอนเหมือนกันนอนวันที่สิบแปดอ้นอนวัน,นี้สิบเจ็ดคืนแล้วก็วันรุ่งขึ้นสิบแปดกลับบ้านเหรอ <c oughs> ฉันไม่รู้จะดูแลตัวเองได้ไหมฉันไปนอนต่างจังหวัดแบบนั้นนะ่ะโอ้ยมีคนมานอนโรงแรมเดียวกับอาจารย์ก็ได้มีคนดูแลเยอะแยะปลเดี๋ยวฉันคงต้ <c oughs> องหาคนฉันกลัวเดี๋ยวคนเขาเห็นฉันสวยเขาจะมาเข้าหาบ่อยๆเดี๋ยนดูแลตัวเองลําบาก ไม่มีใครเห็นแบบนั้นอาจจะรับประกันได้ไม่มีไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเขาจะมา<ข>ที่ชิงทรัพย์มากกว่าเขาไม่มาที่ชิงความสวยหรอกคิงคออ้า,าจ,จะแบบรูปมีรูปเป็นทซั์อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะอยากมาเจอตุจจิงสวยจังอะไรอย่างเงี้ยอาจะยิ่งซั์มีรูปเป็นซั์กับมีรูปเป็นศพมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ๋อหลอยิขอเป็นซับอยนศพนะ นั่นเดี๋ยวฉันคงต้องรีบตอบอาจารย์แล้วล่ะว่าถ้าสิบเจ็ไปได้ฉันจะไปจะว่าแต่ว่าแพรี่เขาอาจจะไม่ได้ยินดีที่จะให้ฉันไปด้วยนะโอ้ยคุณแพรี่เขายินดีเขาอาจจะยินดีาาดมากเออขายของสองต่อสองกับอาจารย์เบียนเปล่าไม่แฟนเขาอยู่ด้วยอ้าวพิธีสึกแล้วหรอสึกแล้วสึกแล้วสึกแล้ว<อ>เขาอยู่ในการก็ขายของตอนนี้ก็ขายของกันฉ่าเลยวันที่<ะ>อาจารย์ไปนี่เขาก็เลือกวันที่แฟนเขาอยู่ด้วย จะได้ช่วยกันขายใช่แล้วก็ไปช่วยกันขายเลยลุมกันเลยทุเรียนด้วยน้ำพริกด้วยพุทเองด้วยเอาให้เลสเอะไปเลยวันนั้นอ่ะอไม่เอาเลทเอาไปทำเอาให้มันขายได้สิครับโอ้มันต้องขายดีนะมันจะเป็นมหากรรมเลยวันนั้นอ่ะจริงๆเหรอเอาเงนเดี๋ยวฉันงเตัวดีๆเลยแต่มันกลับมันต้องไลน์ตอนกลางคืนทาไมต้องไลน์เมื่อค่ำๆฉันฉันไม่เข้าใจอ่ะมันเป็นเวลาที่คนเนี่ย ซื้อของเยอะที่สุดแล้วคนดูไลฟ์สดเยอะที่สุดเพราะเขาเขาว่างจากการทํางานแล้วเวลาอื่นเขาก็ยังทํางานกันอยู่ไง<อ>เขาก็จะนั่งดูเต็มที่อสอใทุกคนก็จะได้รีบกดรีบกดรีบโอนรีบอะไรกันยายเราก็จะได้ยอดขายดีเดี๋ยวฉันต้องเช็คดูก่อนนะเพราะปกติตอนเย็นนะ่ะฉันจะไม่ค่อยอยากไปไหนอะ่ะก็เราก็อยู่ที่นี่สักวันหนึ่งตัดตัวเองสักวันหนึ่งเราจะได้แบบเออไปสร้างอะไร ขายของดีๆไปทําคอนเทนต์อะไรไปสร้างกัลนนยาณมิตรฉันฉันไม่ได้กินน้ำมะง่นฉันกลัวไปลงแดงและอลรว่าจุ่แถวนั้นน่ะกินได้กินได้เลยจ้าอยากจะกินก็กินเอาแก้วอะไรแบบทึบๆมา,าใส่หน่อยก็ได้แล้วก็ยืนกระดกไปละแหละอาจารย์ไม่ว่าฉันแน่นะไม่ว่าก็กินไปสิใครจะว่าอะไรอาจารย์ไม่ไมใช่ประม่ดีอย่าไปว่าอะไรกันช่องแดงหลายคนนะบางคนเขาสัมภาษณ์อาจารย์เขาว่ากินนะเขาใส่ถ้วยทึบ พอเรากรึบหน่อยเี่ยก็โถนฟาดปากล้าฉันก็แย่ต่อหน้าผู้คนถ้ายังมีสติได้ไม่มีใครเขาว่าจะยิ่งสักหรอกไม่ใช่ไปทําตัวแก้ผ้าล่อนจ้อนเดินแก,แก้ผ้าแก้ผ่อนม,นมันไม่มีใครเขา,าทําแบบนั้นสิฉันไม่ขนาดนั้นหรอกถ้าไม่ทําก็ดีไงไม่มันก็รอดไปไงก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรก็จะดื่มมันก็ดื่มไปมันเป็นเรื่องของเราอายุเจ็ดสิบห้านะคะแต่ว่าฉันยังดูแลตัวเองได้สติสเติร์ยังดีฉันไม่ถึงขนาดแก้ผ้าหรอกค่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นสิบเจ็ดต้องมาเป็นโอกาสดีที่นานๆทีเราจะมาเจอกันทั้งสามคนรวมกันเราเคยเจอแต่ในจอแต่เราไม่เคยไปอยู่รวมกันสามคนเลยสักครั้งหนึ่งเลยนะจะยิ่งสากเราขึ้นไลฟ์สดมาสักกี <อา S 2> ่คร <อา S 1> ั้งแล้วอเดนจะพยายามเช็คดูเดี๋ยวไม่แน่ใจไงเพราะว่าตอนนี้อเดือนหน้าก็มีวันหยุดเดือนนี้ก็หยุดเยอะแยะเดินต้องกินเวลาวันเสาร์ไปทํางานหลายเสาร์แล้วจนกระทั่งเรียนชดเชยเขาไม่หมดอ่ะอีกเสาร์นึงแล้วก็ไปชดเชยให้หมดมาดูกัน ก็ <G rab ble> มีชายทะเลไห oh, <God S 2> ม <G rab ble> มีชายทะเลไหมที่จังหวัดจันทร์อ่ะจันมีบุทษทะเลปะมีเอฉัชจะได้เตรียมชุดว่ายน้ำไปด้วยเออฉันชจะไปถ่ายแบบที่โน่นใส่บิกินี่ไหนไหนก็ไปแล้วก็เก็บภาพทำคอนเทนต์ก็ <G rab ble> ดีนะ ดีดีดีเออเห็นด้วยแต่ไม่ไปด้วยนะแค่นั้นเองเห็นด้วยแต่ไม่ไปด้วยทำไมอาจารย์อาจารย์ไม่ไปใส่ชุดว่ายน้ำสวิมมิงกับเราล่ะโอ้ยจะไปใส่ยังไงสภาพสภาพดีให้ไปใส่จะไปใส่ชุดเนี่ยนะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันลองดูแล้วฉันจะรีบตอบแล้วกันว่าเราไปด้วยได้ต้องไปให้ได้นะจะยิงสักมีไม่มีใครขับรถให้รีบบอกเลย ไปรถคันเดียวกันก็ได้ไปรถคันเดียวกันได้ไงโอ้ยตายแล้วไม่ไหวไหมคะนั่งไปเสร็จแล้วอาจารย์ก็ไลฟ์ไปพูดตลอดฉันคงหนวกหูนอนไม่หลับไปไลฟ์อาจารยยิ่งตัดไปก็ไม่ไลฟ์ก็นั่งยู่เฉยนั่งสมาธิอาจารย์ยิ่งตัดก็นอนไปเลยนั่งสมาธิใช่แล้วก็นั่งสงบได้ไม่ได้อาจารย์ก็อ่านพระไตรปิฎกก็ได้ปกติยิ่งนั่งนานมาไม่ได้น้ำลายบูดปากเน่านี่ต้องพูด่ะ สนนุกจะพูดหรือไม่พูดเนี่ยตอนแรกบอกโดน,นหูทีนี้มันจะพูดดกแล้วสนนุกนจอะไรกันแน่วันนี้ยอ <c oughs> โอเคเดี๋ยวชันจะนีบตอบละกันนะคะ <c oughs> ได้เลยจะยิ่งสักดิ์ได้ไอบ<ด>คุณมาดๆดูแลรักษาสุขภาพเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะ <c oughs> นี่หมีหมีกับแหลมนี่ป่วยโควิด COVID ทั้งคู่เลยนะว้ายเหรอใช่นี่อาจจะต้องแบบอาหารที่ใหม่คืนมามาช่วยงานเนี่ยเพราะว่าหมีกับแหลมทั้งคู่ไปทั้งคู่เลย ฉันก็เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วอะมาอยากจะเป้น,นมาเชียรไม่ตอนที่จำได้ไม่ไร้ายข่าวก่อนนั้นฉันดีขึ้นไปแพบหนึ่งพอไปเจอฝนที่เชียงใหม่อ่ะไม่กี่วันมันเนี้ยฉันเปียกเป็นลูกหมาตกน้ําอยู่กลางสวนน่ะเพราะตอนนี้ย่งอาจะนิสสักเริ่มไปอ,อยู่ที่สวนออเรียนก็ทำ ไปปลูกมะยงชีดปลูกมะม่วงปลูกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแกจะได้เก็บเสร็จแล้วก็มานั่งวางขายอยู่ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยที่ดินแถวบ้านอาจะยิ่งสักยังมีเหลืออยู่มาใ,นใ,นในกล้ๆกล้กันอะไรย่างเงี้ยที่แบบเป็นที่แบบประมาณห้าสิบไร่ยังมีอยู่ไหมอาจารย์เบียร์จะทําอะไรสถานปฏิบัติธรรมเหรอทาําวัดใช่อยากจะหาที่ปฏิบัติสักที่หนึ่งเอาไหมเดี๋ยวฉันถามให้เผื่อคนเขาจิตป็นูุศนที่ดินเขามีกันเยอะแยะไปหมด พราะว่าเชียงใหม่นี่แบบมันก็ดีนะวิเวกเด็กเล่นตามป่าตามเขานี่คือต้นไม้ใบหญ้าคือดีมากเหมาะกับการทำาัดส่ามันสงบอาจารย์เอออยู่ใกล้จัยิ่งสักเลยนะเผื่อเผื่อจะยิ่งสักจะได้ทํากับคงกับข้าวมาให้ถวายไงใช่ไปถวายฉันจะไปทาโรงครัวเดี๋ยวสร้างกุติไว้จะยิ่งจักอยู่หลังหนึ่งเงี่ยเวลาบ้านตายชื่อปภวนากุติใช่กุติไม่ต้องไปบวชหมายถึงว่ากุติพักนะ ที่พักสัาไม่อยู่มันจะเรียกกุติได้ไงคะได้ก็กุติที่พักสลับผู้ปฏิบัติไงเขาก็เรียกกุติเหมือนกันเป็นไรหรค่ะดินสมระดิทไม่มักใหญ่ไฟสูงใต้ถุนเรือนตรงไหนดิ้นก็นอนขดได้ค่ะแหมยังมีปัญหาเรื่องที่ขี้ที่เยยะอยู่เลยตระบตายละแหมยังมีปัญหาเรื่องการหลับการนอนนอนกับคนนน้นไม่ได้นอนกับคนนี้ไม่ได้ไม่้ดนนอนได้ตายละ เรียนว่ามีคนเดียวที่เรียนพูดไม่ทันจริงๆเลยในปัตปีไทยพี่อาจารย์เบียค่ะนะโอเคค่ะอาจารย์เบียแ่็งนะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วดูแลสุขภาพด้วยจ้าสสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า